แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะคะกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นประจำทุกวันพี่น้องนำแนวทางดีๆไปปรับใช้ก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปนะคะดวงใครเฮงมีโชคลาภไปแล้วพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมเชิญเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะและก็พี่น้องต้องการแนวทางเลขรัฐบาลนะคะก็ทักนะคะ ไอ ดี ไลน์ของคุณป้าแดงไปได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเหมือนกันค่ะนะเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะในวันพรุ่งนี้มาดูกันว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะอ่าป้าหมอขออนุญาตเคลียร์ไพ่ในระหว่างเคลียร์ไพ่ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเนาะคืนนี้หลังจากลงคลิปรายวันเรียบร้อยแล้วป้าหมอก็จะทำนายดวงส่วนตัวนะคะไลฟ์สดทำนายดวงส่วนตัวคนละหนึ่งคำถามให้กับพี่น้องนั่นเองค่ะนะก่อนวันหวยออกนั่นเองนะคะพี่น้องท่านไหนที่ว่างภารกิจนะคะยังไม่หลับไม่นอนเชิญนะคะอ่ะรอหน่อยนะคะเชิญนะคะเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็พูดคุยกันเนื่องจากว่าเรานานแล้วยังไม่ได้เจอเนาะป้าหมอทำคนเดียวไม่มีเบลล่าเบลล่าไปทำงานซะแล้วนะคะฉะนั้นแล้วก็ถือโอกาสนะคะถือโอกาสในครั้งนี้นะคะเออที่จะทำนายดวงส่วนตัวคนละหนึ่งคำถามนะคะแนวทางไพ่ยิปซีไปปรับใช้นั่นเองค่ะนะรอนะคะพี่น้องค่ะนะอ่า
ก่อนค่ะในวันพรุ่งนี้
มาดูนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้น นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูว่าก่อนหน้านี้มีโชคลาภลาภลอยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะนี่อย่างนี้ในวันพรุ่งนี้ขึ้นสองดาบมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันอาทิตย์ตัดสินใจละค่ะป้าหมอคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับสุขภาพพี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่มีแนวโน้มว่าจะต้องผ่าตัดอืมนะรักษาตัวเองเนี่ยพี่น้องคะไม่ต้องไปลังเลสงสัยเลยค่ะเพราะว่านะคะเอ่ออยู่ที่อะไรเขาเรียกว่าอยู่ที่การรักษาของคุณหมอถ้าคุณหมอบอกว่าเออคุณควรที่จะรักษาโดยการผ่าตัดอย่างนี้พี่น้องก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะคุณหมอเก่งนะคะฉะนั้นแล้วนะคะไม่อันตรายอะไรหรอกค่ะถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคะถ้าเป็นกรณีแบบนี้ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้เราต้องจบอย่างเช่นเราต้องออกจากงานและเราจะต้องไปทำงานที่ใหม่อย่างนี้ก็ตัดสินใจได้เหมือนกันนะคะอันไหนที่เราควรที่จะจบมันก็ควรที่จะจบนะคะถ้าเราดูแล้วว่างานนั้นมันไม่ก้าวหน้านะคะอืมมันไม่ก้าวหน้าเราก็นะคะควรที่จะจบแล้วก็เริ่มงานใหม่นี่ไงน่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไปทำงานนั่นเองค่ะนะคะเอาเป็นว่าเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะอย่าได้กังวลนั่นเองค่ะอืมโอเคนะคะเลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์บอกว่าเป็นตัวเลขที่ลอยเข้ามือพี่น้องวันอาทิตย์เองค่ะเลขอะไรก็ได้คนมันจะถูกมันจะโดนมันก็โดนอยู่ดีแหละค่ะนะฉะนั้นแล้วเลขอะไรก็ได้ค่ะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเป็นเลขนำโชคทั้งสิ้นนะว่าอย่างนั้นเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขนะคะหนึ่งสองนะคะแล้วก็สามสองค่ะหนึ่งสอง สามสองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนบ้างนะนะณขณะนี้พี่น้องวันจันทร์เล็งวิธีการหาเงินเล็งช่องทางในการหาเงินนะคะและในวันพรุ่งนี้ลงมือหาเงินได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะเขาบอกว่ายังไงแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการเงินเราก็คิดบวกๆว่าเงินจะต้องเข้ามือนะคะคิดเหมือนเด็กๆอย่างนี้อย่าไปคิดอะไรให้มันซับซ้อนนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะยังไงแล้วถ้าคิดเงินก็จะมีเงินเข้านะแต่เราต้องลงมือทำลงมือหานะคะพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้โชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องของบุตรบริวารนะคะโชคดีนะคะในเรื่องของอาหารการกินในวันพรุ่งนี้ถือว่าโชคดีหมดเลยค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะและก็ได้ข่าวดีรอข่าวได้ข่าวดีจากทางไกลมีคนส่งข่าวเข้ามานะคะพี่น้องค่ะและก็มีเกณฑ์เดินทางด้วยสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะก็ไม่มีอะไรค่ะในวันพรุ่งนี้ถือว่าดีมากเลยค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าของพี่น้องวันจันทร์ก็คือตัวเลขที่พี่น้องเฝ้าด้วยความเพียรนะคะก็จะกลับมาให้โชคลาภพี่น้องวันจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าเจ็ดค่ะเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารติดดาบจังนะคะเออติดดาบนะคะมีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องทำคนเดียวว่าอย่างนั้นนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้ดูว่ามีทางออกในเรื่องของการงานมีการเริ่มต้นงานใหม่มีโปรเจกต์งานเข้ามานะคะและก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่แก้ปัญหาที่ติดดาบอยู่เป็นปัญหาออกเดินทางไปแก้ปัญหาได้นะคะหรือไปหาหมอก็ได้สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะไม่น่าตกใจนะคะพี่น้องคะ
พี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับอังคารบ้างค่ะ
ยังไงแล้วด้วยบุญกุศลที่พี่น้องวันอังคารได้สั่งสมได้ทำมาก่อนหน้านี้ป้าหมอคิดว่านะคะมันก็จะผ่านไปได้นะคะในวันพรุ่งนี้นะด้วยไพ่ชัดเน้นนะคะเขาเรียกว่าไพ่ทำดีได้ดีนะคะทำไม่ดีก็จะรับในสิ่งไม่ดีไปนั่นเองค่ะนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลข พี่น้องวันอังคารเกี่ยวข้องกับพี่น้องวันอังคารเองค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าเป็นเลขอายุก็แล้วแต่หรือเลขเกี่ยวข้องกันนะคะเออนะคะเป็นเลขบัตรประชาชนหรืออย่างไรนี่ก็ได้อยู่นะคะอ่าแล้วก็เลขหน้าเอกเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็หก สอง เจ็ดหนึ่งหกสองค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ
วันบ้างค่ะ สำหรับ
พุธกลางวันนั้นเนี่ยบอกว่า นะคะมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าฉะนั้นแล้วคิดได้ค่ะพี่น้องค่ะและให้ลงมือทำทีละเรื่องเอาเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนเนี่ยคิดไปคิดมาก็ติดดาบติดกับนะคะไม่ได้ลงมือทำสักทีหนึ่งมีความรู้สึกว่าติดดาบอึดอัดนะคิดไปก็นะอ่ายกตัวอย่างว่าจะเปิดกิจการก็เรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องทุนไม่มีอ่ะจบอ่ะประมาณนี้นี่ก็คือคิดแล้วเนี่ยก็คือติดกับติดดาบตัวเองนะคะอันนี้เป็นความรู้สึกค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้ก็อย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะพี่น้องขานะแล้วก็มีในลักษณะของปัญหาเรื่องของการเงินนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องขานะเรื่องเงินนั้นเนี่ยมีปัญหากันเกือบทุกวันเกิดนั่นเลยค่ะนะเราต้องแกะนะคะแกะทีละดาบนี่ไงนะคะแกะทีละบินแกะทีละเรื่องนะคะเราจะคิดรวมกันทีละแปดบินอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะมันจะตึงเครียดและมีความทุกข์ไม่มีสมองที่จะ หาแนวทางนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะ มาดูเลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่มาจากการคำนวณของเรานะคะเออสูตรนี้สูตรนั้นอะไรเนี่ยตัวเลขนี้ฉันรักฉันชอบว่าอย่างนั้นนะคะเอาอย่างนั้นเลยค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็แปดหกค่ะหนึ่งเจ็ดแปดหกค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันพุธกลางคืนนั้นก่อนหน้านี้ก็กลุ้มนะเครียดนะในวันพรุ่งนี้พบ
กลางคืนบ้าง
ในวันพรุ่งนี้นะคะก็ดีขึ้นแล้วนะคะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้แล้วปล่อยวางได้บ้างแล้วนี่อย่างนี้นะคะฉะนั้นแล้วก็ให้เป็นราชินีถือถ้วยแล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจจะออกเดินทางหรือเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆคนรักที่อยู่ไกลๆก็ได้นะคะนี่มีเป็นความรู้สึกว่าจิตตกคิดกังวลไปเองนะคะส่วนเรื่องเงินดีขึ้นนะคะดีขึ้นก็คือตั้งดีขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะเออและสามารถที่จะ เก็บเงินได้ทีละเหรียญทีละเหรียญได้แล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะดีเด่นในเรื่องของการเงินค่ะระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะถ้าเรานอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะมีอะไรที่เครียดเครียดกลุ้มกลุ้มนะคะสุขภาพของเรามันก็จะไม่โอเคนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักนะคะเป็นเลขประจำตัวของเรานั่นเองเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขเก้านะคะอ่าสี่แล้วก็แปด แปดค่ะเก้าสี่แปดแปดค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่าพี่น้องวันพฤหัสบดีก็โอเคนะคะเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนะคะและก็ประคับประคองนะคะในการใช้ชีวิตนี่อย่างนี้นะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะดูว่าจะโอเคลงตัวขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้นะมีเงินเข้ามือนะคะรอเงินอยู่ก็จะได้เงินเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้มีคนนำแนวทางช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องวันพฤหัสบดีแล้วล่ะค่ะเนาะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะถ้ามีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีก็เดินทางสายกลางได้แล้วนะคะพยายามปรับรายรับรายจ่ายในเรื่องการเงินนั้นให้เกิดการให้เป็นตาช่างนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่าดีค่ะ
พฤหัสบดี
มาดูเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่ามาจากภาณะของพี่น้องวันพฤหัสบดีเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสี่หกนะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่งค่ะสี่หกหนึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ
วันศุกร์บ้าง มาดู
สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์นะหมุนเงินหมุนเงินก่อนหน้านี้นะคะหมุนเงินแต่ในวันพรุ่งนี้ดีดีในเรื่องของคนรักความรักความสัมพันธ์เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีมีลูกค้าได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะทุกอย่างที่รอคอยจะประสบความสำเร็จนะคะด้วยความที่เรานะคะอดทนนะคะในทุกเรื่องนี่ขยันอดทนนะรู้จักรอคอยนะเดอะสตาร์นะคะมาแล้วนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะอืมดีมากโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันศุกร์ละค่ะในวันพรุ่งนี้ถือว่าไพ่ดีทั้งหมดเลยค่ะอืมเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นเลขเก่าที่พี่น้องวันศุกร์เคยได้รับโชคลาภค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสองสองนะคะแล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะสองสองหนึ่งเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นโอเคดีมากเซนส์พิเศษแรงมากนะคะรวยนะคะในวันพรุ่งนี้คิดการอะไรเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรสำเร็จหมดเลยนะนะคะแต่เหลืออีกสองใบเป็นแบบไหนดูกันนะคะอืม
สำหรับพี่น้องเสาร์บ้างค่ะ
ว่าแล้วนะคะสิ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องของบริวารนะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะคะระวังเรื่องของหุ้นส่วนด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าได้เงินจริงๆด้วยนะคะได้เงินจริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะเงินเข้ามือราชินีรวยรวยคือพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้แถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะใครที่ เกิดวันเสาร์ฟังทางนี้นะคะดีขึ้นระมัดระวังเรื่องเดียวสุขภาพนิดนึงนะคะเรื่องไขมันความดันนะคะเรื่องของหัวใจนะคะอย่างนี้เลยนะโอเคนะคะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นตัวเลขเซนส์ของเราเองนะเป็นตัวเลขเกิดจากความฝันของเรานะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสองสามนะคะและก็สามเก้า สองสาม สามเก้าค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ เอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็มีเงิน นะคะเข้ามือเต็มๆค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ